เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 เป็นต้นมา และถูกพูดถึงอย่างชัดเจนในวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 เพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ มีใจความดังนี้ พอเพียง นี่ก็หมายความว่า มีกิน มีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอแม้บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ถ้าทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะปฏิบัติ คนทั้งชาติได้รู้จักกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง และการใช้ชีวิตแบบพอเพียง นักเรียนเข้าใจ นักศึกษาเข้าใจ คนทำงานเข้าใจ และประชาชนต่างๆ ล้วนแล้วแต่เข้าใจ แต่ทำไม่ได้ เพราะประชาชนส่วนใหญ่ คนทั้งหลายเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคือการทำไร่ ไถนา ปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์กินเอง ซึ่งคนในเมืองส่วนใหญ่ไม่เข้าใจถึงตรงนี้ และมองว่าลำบากเกินไปที่จะทำ ซึ่งกลายเป็นแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่คิดจะทำตาม และมองว่าเป็นเรื่องยากเกินตัว แต่ในความจริงแล้วนั้น ทุกคนในประเทศหรือทุกคนบนโลกก็สามารถที่จะปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้ หากเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริง เศรษฐกิจพอเพียงนั้นหมายถึงอะไร เศรษฐกิจพอเพียงนั้นหมายถึงความพอประมาณ การมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน แล้วมันยังไง คือถ้าเรารู้จักพอประมาณ และบริโภคทุกอย่างอย่างพอดี เราก็จะพอเพียง การพอประมาณ คือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตัวเอง ว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่เราทำ ว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร ตัวอย่างเช่น การบริโภคพอประมาณ รู้จักกิน รู้จักใช้ การใช้จ่ายทรัพย์ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป ใช้จ่ายด้วยปัญญาพอเหมาะสมแก่ฐานะรายได้ และเศรษฐกิจของครอบครัว การมีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาตัดสินใจได้มากกว่าการใช้อารมณ์ ตัวอย่างเช่น การซื้อรถยนต์ โดยก่อนซื้อรถยนต์ เราต้องตอบตัวเองก่อนว่าซื้อเพื่ออะไร จำเป็นหรือไม่ หากซื้อเพื่อใช้ในการทำธุรกิจ รับส่งสินค้า หรือซื้อเพื่อเป็นรถสำหรับครอบครัว แบบนี้จัดเป็นการใช้จ่ายที่มีเหตุผล แต่หากซื้อเพราะอยากมีรถคันใหม่เหมือนคนอื่นๆ แบบนี้อาจจัดเป็นการใช้จ่ายที่ไม่มีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล แต่ในความจริงแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดสู่ความสำเร็จ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุล อยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข แต่พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่พอเพียงที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ได้ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมากและจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น ในสังคม และสิ่งแวดล้อม จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ทุกสิ่งที่เราเลือกหรือทำก็จะสำเร็จได้ และส่งผลดีต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม การเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึง การเรียนรู้หลักคิดเพื่อให้เราคิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตัวเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียงคือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และนั่นหมายถึงการเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นคำตอบของชีวิตเรา และก็เป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน ทำหน้างงงๆ คืออะไร ไม่เข้าใจ ถ้างั้นยกตัวอย่างให้เข้าใจโดยง่ายละกัน ถ้าเราต้องการความสะดวกสบายโดยมุ่งเน้นแต่ความสบายเป็นหลัก เราก็ต้องการข้าวของเครื่องใช้เกินความจำเป็น ทำให้เกิดการบริโภคอย่างไม่พอเพียง เกินความต้องการ เช่น มีบ้านหลายหลัง มีรถหลายคัน กินอยู่อย่างราชา ไม่ถูกปากก็ทิ้งไป หรือแม้แต่การใช้ข้าวของเกินความจำเป็น เช่นโทรศัพท์มือถือ ที่สมัยนี้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย ได้มารวมอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ทำให้เราใช้ได้มากกว่าการโทรเข้า รับสาย และนำไปสู่แฟชั่นการเปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยนทั้งที่ยังไม่พัง เปลี่ยนเพราะอยากได้ใหม่ ทั้งที่ทราบกันดีว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก เห็นไหมล่ะ ว่าแค่เรื่องของความไม่รู้จักพอ ก็กลายเป็นปัญหาระดับโลกได้ และทางแก้ง่ายๆ ก็คือ แค่พอเพียง เราบริโภคทุกอย่างอย่างพอเพียง มีสติ คิดว่าสิ่งนั้นคุ้มค่าหรือไม่ หรือจำเป็นที่เราควรจะมีหรือไม่ หากมีแล้ว เราจะใช้ให้คุ้มค่าอย่างไร เพียงเท่านี้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำเศรษฐกิจพอเพียงของคนเมือง และเข้าใจความหมายเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น รวมกันทำได้ง่าย ไม่ใช่การทำไร่ไถนา ปลูกผัก เลี้ยงปลาอีกต่อไป เพียงแค่สติในการใช้จ่าย นั่นก็คือความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอเพียง การที่เราว่าสิ่งใดพอเพียงนั้น เราต้องเปรียบเทียบสิ่งที่สัมพันธ์กัน ยกตัวอย่างเช่น นายกต้องการซื้อของกิน แต่ถ้านายกซื้อของกินมากเกินไป ทำให้กินไม่หมด ทำให้เกิดเปล่าประโยชน์ ดังนั้นควรซื้ออย่างพอเพียงและพอดี แล้วสังคมไทยในปัจจุบันเราจะพอเพียงได้อย่างไร ทางแรกก็คือ ประหยัดอดออม โดยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป 2. พอใจในสิ่งที่ตนมี และยินดีสิ่งที่ผู้อื่นได้ดี 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. ขวนขวายหาความรู้ให้ตนเองเสมอ เพียงเท่านี้ ทุกๆคนก็สามารถเดินตามทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีความสุข ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติงานของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริการประเทศใช้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อการทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียง หมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอสมควรต่อการอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี และนักธุรกิจ ในทุกระดับให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสมดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติ ปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2542